สวัสดีครับ สาวกโรบินนะฮะ ศูนย์ สอง ห้า จี ลานดึงเบาน้ำหนักเบานะ เบนซินสองจังหวะยี่สิบห้าซีซีนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ใต้หมอนดีกว่าเนาะ เรียกได้ว่าใต้หมอนนะครับ นี่ฮะ นี่ บี อาร์ ศูนย์ สอง ห้า เอช
กำลังจะกลับมาดีของมาส่งที่ร้านนี่ไง
นี่ นี่ครับ
แก
ราณี
ไม่ได้ออกมาดูใช่ไหม
สามพันแปด นะครับ ตัวนี้ พร้อมจัดส่งนะครับ ของแถมครบ จะดูเชือกนะ นี่เป็นไงลานเบาด้วยนะ พี่ๆ ใครที่มองหาโรบินสองห้า นะครับ ก็ขายคู่เลยแล้วกันครับ
ขายทัวร์เลย
ตัวนี้ก็จะเป็นมารู อันนี้ก็ใต้หมอนเหมือนกัน มารูสองหกลานเบา แต่เป็นแฮนด์เดี่ยวนะ นะครับ ราคาเดียวกันนะครับสามพันแปดรวมส่ง
ไม่สวยไม่โดน
อันนี้ก็จะเป็นจานเอ็นมาพร้อมให้นะครับ
ก็ลืมสั่งแต่เอ็มไปบอกเจอที่ไหนเอาให้
มีมารูกับโรบินนะฮะ ศูนย์ สอง ห้า จี นะครับ
ก็ยังไม่ได้ต่อรองไง
อ่าชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นนะครับ โรบิน
แต่
ยี่สิบห้า
นี่ไง
ซีซี อันนี้ ยี่สิบหก ซีซี ครับลานเบาทั้งคู่
เอากำนันน่ะที่ข้ามไปฝั่งนู้นนะ
โรบินนี่เป็น
ข้ามไป ข้ามไปหน้าอำเภอ
โช้คออโต้ด้วยนะ นี่ ครับ โช้คออโต้
ตังที่ไหน
กดคันเร่งปุ๊บบิดกลับ
ตังที่ไหน
อ้าว ใครมองหาอยู่
ตังที่ไหน
F ได้เลยนะครับ เสียงไม่ต้องแล้วเนาะ เพราะประกันให้อยู่แล้วนะครับสวัสดีครับ
เออตังที่ที่ไหน